สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสดกรองสถานการณ์นะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ รายการของเรายังคงติดตามประเด็นนะที่อยู่ในความสนใจเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปสนทนากันก็แจ้งนิดหนึ่งกันละกันที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้คือนิตยสาร จี แม็กซ์ นะครับรายเดือนสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการบริหารราชการนะฮะซึ่งถือว่าน่าจะเป็นฉบับแรกของประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นการบริหารและก็การนำเสนอแง่มุมการปรับตัวครั้งสำคัญในระบบราชการไทยเพื่อให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกนะครับแล้วก็เฉพาะแฟนๆรายการกรองสถานการณ์เท่านั้นนะฮะที่เราแจกให้ฟรีก็ส่งรายละเอียดมาตามที่อยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์เนี่ยนะครับสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็จะส่งไปให้ท่านฟรีๆถึงบ้านเลยนะครับสำหรับนิตยสาร จี แม็กซ์ ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้คุณผู้ชมครับในขณะที่สสรกำลังทำงานนะครับเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเขาก็กำหนดกรอบเอาไว้นะว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของ ประเด็นนะฮะการพัฒนาทางด้านการเมืองการดูในเรื่องสถาบันการเมืองสิทธิเสรีภาพต่างๆเหล่านี้เป็นต้นจริงๆมันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ดูเหมือนจะแยกออกมาแต่ว่าก็เป็นที่พูดถึงเพราะว่าในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับก่อนคือฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนมาแล้วครั้งหนึ่งนั่นก็คือการกำหนดให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติพอมาถึงการร่างรัฐธรรมนูญคราวนี้ประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นประเด็นร้อนเหมือนเช่นเคยละครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นอย่างไรในฐานะที่ประเทศไทยเรามีพุทธศาสนิกชนนะเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่นะเท่าที่ไปสำรวจตรวจสอบกันก็จะเห็นว่าก็บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับอย่างน้อยก็เป็นหลักประกันแต่ว่าลึกๆลงไปแล้วจะส่งผลดีต่อเรื่องราวของประเทศไทยอย่างไรในการที่เราจะกำหนดศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาประจำชาติอยู่ในรัฐธรรมนูญวันนี้พูดคุยเรื่องนี้กันนะครับสองท่านอยู่กับผมครับท่านแรกท่านดร phramahashow ทศนีโยครับผู้อำนวยการส่วนธรรมนิเทศของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนอีกท่านหนึ่งครับท่านดรนายแพทย์พระมโนเมตตานันโทนะครับท่านอาจารย์พิเศษจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับนมัสการพระคุณเจ้าครับนมัสการครับ เริ่มอย่างนี้ครับที่ท่านดร phramahashowครับ การกำหนดให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติที่จำเป็นที่พุทธศาสนิกชนส่วนหนึ่งนะกลุ่มพุทธส่วนหนึ่งเห็นว่าน่าจะอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ย
เจริญพร เจริญพร
นะครับท่านเห็นเห็นอย่างไรก่อนอื่นคำว่าศาสนาประจำชาติเนี่ย
เจริญพร
มันมันควรจะหาคำจำกัดความก่อนไหมฮะ
เจริญพรจริงๆแล้วคำว่าศาสนาประจำชาติหรือว่าศาสนาของคนส่วนใหญ่ มันก็ควรจะบัญญัติบัญญัติเอาไว้ให้มันชัดเจนก่อน
ครับ
ส่วนการที่จะได้เปรียบเสียเปรียบกันหรือไม่นั้นนะก็ต้องไปดูว่าเรื่องของกฎหมายจะออกมาอย่างไร นะหลายๆประเทศที่ นะจะบัญญัติเอาไว้ในทำนองนี้ นะไปที่มาเลนี่เขาเป็นอิสลามแต่ว่าเขามีเปอร์เซ็นต์จำนวน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ศาสนาพุทธที่มาเลนี่ยี่สิบเก้าผลจากนั้นก็เป็นศาสนาคริสต์
ครับ
แต่ที่ประเทศมาเลเซียนี่บัญญัติเอาไว้ว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศมาเลเซีย
มาเลเซียกำหนด
เจนพรแต่ว่าข้อกำหนดตรงนี้ก็คือว่าเมื่อขยับเข้ามาแล้วเนี่ยไม่เหมือนประเทศไทยมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นชาวพุทธจะไปสร้างโบสถ์วิหารศาลาการเปลี่ยนช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นี่ต้องขออนุญาตจากกรรมการพื้นที่
ครับ
แม้แต่คนจีน นะที่จะไปซื้อที่ดินสร้างบริษัทสิบปีแล้วไม่อนุมัติก็มี อันนี้ที่มาเล นะส่วนที่บังคลาเทศนั้นก็เหมือนกัน <coughs> นั่นเป็นเรื่องของการบังคับจากเดิม เก้าสิบห้า ตอนนี้เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาวพุทธในบังคลาเทศ
ครับ
และก็ที่ใกล้เรือนเคียงของเราที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็คืออย่างประเทศพม่าพม่าเนี่ยเขาไม่เหมือนประเทศเรา
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นพุทธ พม่าเนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
ฮะ
และบัญญัติลึกลงไปอีกไม่เหมือนพวกเรานะพวกเราที่ออกมาบอกกล่าวเนี่ย ยังไม่มีประชาพิจารณ์ยังไม่จัดทำเวิร์กช็อป
ครับ
แต่ว่าก็ออกมาพูดกันเอาไว้ก่อนอย่างคุณธงทองจันทรางศุเมื่อวันก่อนเนี่ย
ฮะ
นะจริงๆแล้วมันต้องเปิดเวทีสาธารณะฟังมนุษย์ว่ามนุษย์เขาต้องการอะไรในประเทศไทย
ครับ
เสร็จแล้วก็มาประมวลนะทั้งหมด ไม่ใช่ไปตีกรอบเอาไว้อย่างนั้นบอกว่าไม่ควรไม่เหมาะสมไม่เคยมีมันไม่ใช่ รัฐธรรมนูญมันก็ไม่เคยมีเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเขียนตั้งแต่ฉบับแรก
รัฐธรรมนูญไทยไม่เคยบรรจุเรื่องนี้เป็นลายลักษณ์อักษร
เดินบอลก็คือสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมานี่ไม่เคยบรรจุเอาไว้
ครับ
ทีนี้ใครๆก็ว่าตรงนี้มันเป็นบ้านเรานะบรรจุแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าในอนาคต อิสลามเกิดมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นในประเทศไทย แล้วบัญญัติเป็นศาสนาประจำชาติถามว่าคริสต์คนอยู่ได้ไหมในประเทศไทยอยู่ไม่ได้
ครับ
อินโดนีเซียนี่เป็นตัวอย่างมาแล้ว
ยังไงครับอินโดนีเซีย
ก็คือที่อินโดนีเซียนี่ก็ทะเลาะกันในเรื่องของศาสนานี่แหละ
ครับ
นะเพียงแค่ศาสนาต่างกันความคิดเห็นไม่เหมือนกัน นะทะเลาะกันในเรื่องศาสนาที่ประเทศอินเดียนี่ก็ทะเลาะกันในเรื่องศาสนา
ครับ
อันนี้ที่ที่อินโดนีเซียบ้านใกล้เรือนเคียงของเราที่สิงคโปร์เนี่ยชาวพุทธซึ่งมีอยู่เดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าจากประเทศพม่าที่ประเทศลาวและก็ที่ที่ประเทศกัมพูชามาตราสิบห้าเขาบรรจุไว้ชัดเลย
เขาบรรจุแล้วเนี่ยนะฮะสร้างผลดียังไงกับประเทศที่บรรจุ <coughs> บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญครับ
เจริญพรวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยก็คือว่าถ้าบัญญัติแล้วเนี่ย นอกเหนือจากพุทธบัญญัติศาสนาอื่นขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ร่วมกันไม่ได้เลย
ครับ
แล้วก็ประเทศไทยของเราเนี่ยที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาได้จัดประชุมผู้นำทุกศาสนานะประเทศอื่นทำไม่ได้
ฮะ ครับ
ทั้งคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกแล้วก็ทุกศาสนานะผู้นำศาสนามาประชุมที่ประเทศไทยเพราะมีพระพุทธศาสนาเป็นแกนกลาง
ครับ ฮะครับ
นะแต่ว่าประเทศอื่นนี่เขาประชุมกันไม่ได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ผู้นำทั้งชาวพุทธผู้นำทั้งทุกศาสนามาประชุมกันที่พุทธมณฑล
ครับ
แล้วก็ที่สามารถประสานกันได้ในปัจจุบันนี้นี่แม้แต่ว่ายังเอาแบบฟอร์มไปเพื่อให้ประชาชนได้กรอกเนี่ยแม้แต่ว่าคนคริสต์เองเขาก็เห็นด้วย
ว่าให้
ว่าสมควรที่จะให้บัญญัติคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
มีเฉพาะพวกนักพุทธการเมืองเท่านั้นที่เป็นพุทธ
ฮะ
ที่ไม่มีความกล้าหาญทางด้านจริยธรรมออกไปพูดกันเอาไว้
ฮะด้วยด้วยด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็ต้องมองมองเขาในมุมดีหน่อยไหมฮะเขาบอกว่าเอ๊ะมันจะยิ่งสร้างความแตกแยกไหมใน
เจริญพรก็ คือแตกนี่มันแตกมานานแล้วในอย่างปากใต้นี่มันแตกมาจนมันมันไม่มีชิ้นดีแล้ว และประสานก็ไม่ได้ไปประสานที่ถูกต้อง
ครับ
ไปฟังทุกฝ่ายแล้วไปฟังชาวพุทธกันบ้างไหมสิบสองข้อที่คุณอนันต์เอามาเนี่ย
อืม ฮะ
มีของชาวพุทธสักข้อไหม
ที่ว่า
นะที่เอามาให้รัฐบาลเพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติอะ
อืม
ไปฟังพระเจ้าพระสงฆ์กันบ้างไหมไม่ได้ฟัง
ครับครับ
สิบสองข้อที่เอามานี่ที่พูดอย่างนี้นี่ไม่ได้หมายความว่า มาเพื่อที่จะจุดประเด็นแล้วก็หาข้อขัดแย้งมันไม่ใช่ ในเมื่อต้องการบอกว่าเราจะทำประชาพิจารณ์คุณต้องการอะไรตั้งแต่สมัยคุณอนันต์แล้ว
ครับ
สองล้านหกหมื่นชื่อนี่ชาวพุทธเขาเอามาบอกว่าคุณต้องการอะไรเอามาเขาเอามาสองล้านหกหมื่น
เอาเป็นว่าตอนนี้ไปถามที่ไหนอะไรที่ไหนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับจะเห็นด้วย
เจริญพร เจริญพร
ว่าน่าจะบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
เจริญพร
แต่ว่าเขาได้พูดถึงผลดีไหมครับว่าเมื่อเราบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับจะเกิดผลดีต่อวงการพุทธศาสนาในบ้านเราอย่างไรบ้าง